สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอมาอัปเดตอากาศเนเธอร์แลนด์นะคะ สองวันแล้วที่ช่วงนี้อากาศติดลบ แต่ว่าติดลบช่วงตอนกลางคืนกับช่วงเช้านะคะ ช่วงนี้อากาศติดลบ แต่ว่าติดลบช่วงตอนกลางคืนกับช่วงเช้านะคะ ก็จะเริ่มมีน้ำแข็งแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าแดดออกเนี้ยก็ ก็จะมีจุดบางจุดที่ละลายนะคะ ที่โดนแดดค่ะ ไปจะเล่นไปไปไหนครับ อย่าถ้าเกิดมีแดดก็ละลายไง หนูจะไปไหน ไปวิ่งโก สีเหลืองอ่ะ โอเคไหมคะ จะนอนแล้ว เจเดนไม่รอใครเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ยังไม่โดนแดดก็จะเป็นน้ำแข็งอยู่หน่อยนะคะนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็พอโดนแดดแล้วก็เริ่มละลายบ้างแล้ว ลุ้นมากเลยนะคะ ว่าอยากให้มีหิมะเพราะจะได้พาเด็กๆไปเล่นหิมะนะคะ ต้องรอให้มันหนาว หนาวสักพักนึงแหละ แต่เขาก็บอกอยู่นะคะ ว่าประมาณอาจจะมี แต่หมิวก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตรงที่หมิวอยู่จะมีหิมะไหม แต่ส่วนมากจะมีทางเหนือ จะมีไวกว่านะคะ อะไรครับ น้ำแข็งลูก หมิวชอบมากเลย มันขาวไปหมดเลยนะคะ รอลุ้นว่าจะมีหิมะไหมคลองตรงนี้น้ำมันไม่ลึกนะคะ มันก็จะเหมือนแบบว่าเป็นน้ำแข็งเล็กๆนิดๆนะคะ
Only, only, only.
ใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วคนเต็มเลยนะคะ ปกติเรามานี่ไม่มีคนเลย หาอะไรลูก ก็รอแป๊บนึงมันต้องต่อแถวครับ ต้องต่อแถวลูก จะได้มีอะไรลูกให้ทุกคนดูสิ มีว่าแหวน สีอะไรอ่ะ
สีน้ำเงิน
ใช่น้ำเงินเหรอ ดูดีๆสิ
Yeah.
น้ำเงินเหรอ
Yeah.
โอเค ต้นไม้เราก็ติดไฟด้วยนะคะ ดูแล้วนึกถึงงานวัดเลยค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ จะได้นั่งกินอยู่ตรงนู้น อร่อยไหมลูก นะ ถ้าดูทีวีไปด้วย หนูไม่ต้องดูนะคะ อร่อยไหมคะ เดี๋ยวเราค่อยออกไปข้างนอกกันอีกนะคะ หม่ำๆเสร็จก่อนเนาะ เนาะ เดี๋ยวจะแวะเอาขยะไปทิ้งด้วยนะคะ ถุงดำๆนั่นนะคะ เป็นน้ำแข็งไปหมดเลยค่ะ จากสังเกตดูนะคะ น้ำข้างบนก็เป็นผิวข้างบนก็เป็นน้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวมิวลองเดินลงไปเอากิ่งไม้ไปโยนนะคะ เห็นไหมคะ เป็นน้ำแข็ง เห็นเปล่า มันเป็นน้ำแข็งลูก เป็นน้ำแข็งนะคะ ถ้าเกิดว่ามันแข็งมากๆนะ ตรงนี้สามารถเล่นสเก็ตได้เลยนะคะ สเก็ตธรรมชาติเลย อะไรครับ จะเล่นไม่ได้ลูก เดี๋ยวจะเล่นลื่นแล้วจะเล่นตก เห็นไหมล่ะ มันเป็นน้ำแข็งแม่โยนก้อน แม่โยนกิ่งไม้ไป มัน มันก็ไม่จมน้ำ เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งไปแล้ว
Maar dit ook
จะเล่นจะโยนด้วยเหรอ
Nee.
<laughs> ไม่เอานะ
Nee, even wachten naar mevrouw. En dan ben ik ook.
อ๋อ อ๋อ ต้องรอให้มากับป้าป่าใช่ไหม แต่แม่ไม่รู้ว่ามัน มันจะแข็งกี่วันนะสิ ถ้าเกิดมันเริ่มจะหนาวไม่มาก มันก็ละลายหมดแล้ว อืม
Oké, wel.
เนี่ย
Dan gaat je auto voor.
อ่ะ ไปไปไป ออกมารอบนี้นะคะ ตอนแรกว่าจะพาจะเล่นเล่นสกูตเตอร์นะคะ แต่ว่าเขายังเลี้ยวไม่เป็น เขาก็เลยงองแง เหมือนแบบว่าเสียใจที่ตัวเองทำไม่ได้ ก็เลยเอาจักรยานแทนค่ะ มิวชอบมากเลยนะคะ หน้าหนาวที่มันมีหิมะตก เป็นหิมะขาวๆ ดีกว่าหน้าหนาวที่เนเธอร์แลนด์ เพราะว่าที่เนเธอร์แลนด์คือส่วนมากจะฝนตกนะคะ แต่ก็ต้องที่นี่ก็ต้องรอลุ้นทุกปีอะค่ะ ว่าจะมีไหม อย่างปีที่แล้วก็ตกช่วงกุมภามีนานะคะ ช่วงที่มันมันเปลี่ยนฤดูแล้วอะค่ะ <laughs> มาตกช่วงนั้นแทน ไปเลยครับพาเด็กออกมาสูดบรรยากาศข้างนอกสักนิดนึงนะคะ นู่นตรงนู้น ตรงนู้นมีครอบครัวเป็ดแล้วก็หงส์นะคะ มันไม่ค่อยชัด ไปขึ้น ตรงนั้นมันจะมีละลายน้ำนิดนึงแล้วเขาก็ไปขึ้นอยู่ตรงบ้านคนนะคะ ไหมคะ เอ้ย ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ จ้า เอ้ย นั่งเตียงดีๆสิลูก นั่งเอียงจังเลยค่ะ อืม มีแล้วนะคะ มีแล้วจ้า มีแล้วนะ หนาวแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน ส่วนหนูก็เป็นหวัดไม่หายสักทีนะลูกเนาะ เนอะ มีหวัดเหลือค้างนิดหน่อย
Nee. Uh,
ที่เนเธอร์แลนด์นะคะ ถ้าเกิดว่าบ้านพอมีพื้นที่ประมาณแบบนี้นะคะ แบบนี้ อ่า แบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นคนที่พอมีฐานะหน่อย เพราะว่าที่นี่เป็นตามชื่อเลยค่ะ เนเธอร์แลนด์นะคะ แผ่นดินเขาต่ำกว่าระดับน้ำทะเล เขาก็จะจัดสรรบ้านให้มี ไอ้จัดสรรพื้นที่ให้มีประโยชน์มากที่สุดนะคะ บ้านก็เลยเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นบ้านลักษณะติดๆกันนะคะ แต่ว่าบ้านที่พอมีพื้นที่อย่างเงี้ย ก็จะมีคนมีฐานะหน่อย แต่ถ้าเป็นมหาเศรษฐีมันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ส่วนบ้านหมิวก็อยู่แบบนี้ค่ะ แบบติดๆกันแบบนี้นะคะ คล้ายๆที่บ้านเราเรียกว่าอะไรนะ ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮมอะค่ะ กินขนมอร่อยไหมคะ
เอาอีกขา
อะไรนะ
เอาอีกขา
เจเดนขอกินขนมเพิ่มนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน มาถึงมื้อเย็นกันแล้วนะคะ วันนี้หมิวจะทำหอยทอดนะคะ แล้วก็ของเจเดนนะคะ ก็จะเป็นผัดไทยวุ้นเส้นนะคะ ตอนแรกเคยทำหอยทอดให้เจเดนนะคะ แต่เขาไม่ทานก็เปลี่ยนเป็นผัดไทยแทนนะคะ ทำแป้งหอยทอดนะคะหมิวใช้แป้งสาลีสามส่วน แป้งข้าวโพดหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็ไม่มีผงปรุงรสค่ะ ก็ใส่เป็นผงกระเทียมแทน แล้วก็พริกไทย เกลือนิดหน่อย แล้วก็เติมน้ำเย็นนะคะ คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอมเข้าไปนะคะ แล้วหมิวก็ไปหมักในตู้เย็นอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ต่อมาก็เป็นผัดไทยของเจเดนนะคะ ก็ใส่เป็นผัดไทยหมูค่ะ กับใส่แล้วก็ไข่ใส่เป็นวุ้นเส้นแทนนะคะ ผักถั่วงอกหมิวใส่ให้นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยกินผักมันก็พอใส่ให้เป็นแบบพิธีนิดนึง เส้นนี้ก็ใส่เยอะไปไม่เป็นไร เพราะเยอะแน่นอนอยู่แล้ว น้องกินไม่หมดแน่นอน แม่เป็นเดี๋ยวแม่กินต่อเองนะคะ ส่วนซอสปรุงรสนี่หมิวซื้อมาแบบสำเร็จ แต่ก็ต้องปรุงเพิ่มเป็นน้ำตาลกับซีอิ๊วขาวนะคะ เพราะว่ามันเปรี้ยวไปนะคะ ซอสสำเร็จนะคะ อ่า ชิมหน่อยสิอร่อยไหม อร่อยไหม
ไม่อยาก
ยะ อร่อยครับ <laughs> ยำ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  ยำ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  อร่อยไหมครับ
ยำยำ
ยำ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 อร่อยไหมครับ
ยำ
อร่อยครับ
ยำ
ยะ
ยำยำ
โอเคอ่ะยำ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  จะเด้งก็ยำยำเอาไปใกล้ๆมันจะได้ไม่ร่วงเยอะ ดูน้องทำหน้าเลย ที่เห็นไปเมื่อกี้คือช่วงเริ่มต้นนะคะทุกคนก็คือแบบว่าชิมเอออร่อย และก็ขอหยุดพัก บอกว่าพอก่อน ขอเล่นก่อน ใช่ไหม
Yeah.
อ่า แต่ว่าบอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าไม่กินก็จะไม่ได้ของหวาน ไม่ได้ขนม ไม่ได้อะไรเลย และถ้าไม่กินยังไงก็จะยืนยันไม่กินก็หิวเลย ไม่เป็นไร กินอีกทีตอนเช้านะครับ อืมแม่บอกแล้วนะ หรือว่าหนูจะรอค่อยรอกินพร้อมแม่กับป้าป๋าก็ได้ ยะ
En dan niet de glas en dan de winkel zo niet.
อะไรนะ พูดใหม่สิ
Weet niet.
อืม ไม่รู้เฉยเลย ก็เมื่อกี้แม่ไม่เข้าใจหนูพูด
Nee.
คนน้องนะคะ ก็เพิ่งจะหัดเริ่มทานเองนะคะอ่ะผมแม่ ก็เลยกินได้นิดๆหน่อยๆโมโหหิวค่ะ เหมือนกันนะคะ ก็เลยได้กินนม ตอนนี้กินนมอิ่มแล้ว เดี๋ยวก็รอให้ เอาถ้วยเดิมนะคะ จานเดิม เอามาให้น้องจับกินอีกตอนที่หมิวกับโยฮันกินนะคะ ส่วนเจเด้งก็ต้องรอลุ้นอีกทีนะคะว่าจะกินไหม หรือว่าจะกินมื้อถัดไปคือตอนเช้าเลยนะคะ น้ำจิ้มหอยทอดก็ง่ายๆเลยนะคะ ซอสพริกค่ะ อาตีว่าซอสพริกหนึ่งส่วน แล้วก็ ซอสในน้ำจิ้มไก่ซอสหวานนั่นนะคะ สามส่วนค่ะ
Het is nog wel
แค่นี้แหละค่ะ ครับผม เสร็จแล้วค่ะ อืมย่า นี่จะผัดถั่วงอกกับซีอิ๊วขาวสักเล็กน้อยนะคะ ให้พอสุกค่ะ แบบกลางๆ สุกกลางๆนะคะ เบาๆนะลูกนะไม่แกล้งน้องนะ ไปก็ทอดหอยทอดนะคะรอน้ำมันร้อนก็เอาหอยทอดที่หมักลงไปทอดเลยค่ะทอดให้กรอบนะคะรอให้ข้างล่างพอสุกกรอบนะคะเราถึงค่อยตีไข่ตอกไข่ลงไปนะคะ แล้วก็พลิกหอยทอดอีกด้านค่ะไปทอดอีกด้านนะคะทอดให้สุกกรอบเลยนะคะตามชอบเลยค่ะ
En dan
เสร็จแล้วค่ะ
bijna is.
เหมือนกัน ซอสฉ่ำๆซอสฉ่ำๆน้องเมียซัมบอลไหมที่รัก
มิวถามโยฮันนะคะว่าเอาซอสพริกเพิ่มไหม
Hè?
น้องเมียซัมบอล
โยฮันคิดว่าในนี่มันมีแต่ซอสไก่นะคะหมิวว่าไม่ใช่นะคะมันมี
Sambal? Chili saus.
แต่
Ja, ik heb ook
มันมี สองซอสผสมกันนะคะแต่ถ้า
sambal in.
เกิดว่าเผื่อเธออยากจะได้เผ็ดมากก็ไปเติม
Ah, misschien jij extra pittig.
หรือว่าเพิ่มพริกซอสพริกได้นะ
เล่นอร่อยไหม
Ja.
Lekker?
Ja. Oh, papa ook.
เดี๋ยว
Mm.
En ja.
Lekker hoor.
En
แล้วเด็กๆนะคะก็ทานอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Moet uh, Jane ook Chinees homo?
nee.
Nee.
มากิน อร่อยใช่ไหมครับ อันนี้ก็อร่อย เออ โอเคแม่จะกินก่อนนะคะ
คุณพ่อถามเจเดนนะคะว่าเห็นซานตาคลอสไหม
Is uh,
เจเดนตอบใช่เห็น
Jaden ook uh, kerstman gezien?
อ่าหรือว่าเธอได้ยิน
Ja.
Heb je kerstman gezien?
เจเดนเงียบไปนะคะแล้วเจเดนก็บอกว่าเห็นเห็นของขวัญ
Ooit.
เพราะว่าของขวัญเพิ่งมาเมื่อคืนค่ะ
Ja?
เจเดนเห็นเมื่อเช้าค่ะลงมาจากลงมาตื่นลงมา
Wanneer was hij dan? Gisteravond.
Nee.
ข้างล่างก็เห็นของ ขวัญอยู่ใต้ต้นไม้
Wanneer dan?
Dat is
นะคะ
อร่อย อร่อยไหม
Hm?
อร่อยไหม
Weet niet. Nog niet gegeten?
น้องนิดเอเจอ
Nee.
I did it.
Moet allemaal nog voorbereiden.
เจเดนอร่อยไหมล่ะ
Ja.
เนาะ
Aan de kast.
เจเดนพยายามพูดว่าจะเอาชีสอีกอันในตู้เย็นนะคะแต่ตอนนั้นมิวก็ไม่เข้าใจแล้วก็ได้กดถ่าย
อะไรตู้เย็น ไอ้คุณ เนี่ย
วิดีโอไว้แต่
Ja.
กินอะไรนะ
คือว่าลืมกดบันทึกเหมือนเดิมนะคะคือตอน
Aan
Huh?
เจเดนกินผัด
กินอะไร
Chinees homo?
ไทยกับก๊าซนะคะ
ไม่ใช่
Ja, kijk maar.
ยา หนู What's menu ฟดา
Hoi daar.
<laughs> หอยทอด Eet smakelijk
Eet smakelijk.
Ik maak het
Hoi daar.
om zo. De de ooit.
จะได้ไม่มีก็จะได้ไม่กินอ่ะ
Ja, daar.
จะได้กินผัดไทย
Oh ja.
อ่า อ่าเมียเช้าสมัคร
หมดนะจ๊ะ อร่อยมากใช่ไหม อร่อยมากใช่ไหมคะ หรือว่าหิว
Mijn mot. Was lekker hoor.
หมดเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะที่รัก
Ah, mijn mot.
ไม่กิน เจเล่นก็เกือบหมด ไม่น่าก็
Mijn mot.
ตกหมด <laughs> ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามนะก็ขอฝากกด subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ